ตัดรอเลยก็ได้
สวัสดีครับพร้อม เสื้อยืดเสื้อยืดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะคะ มามา ตอนนี้เสื้อยืดเบอร์หนึ่งราคาไปที่หกพันบวกแล้วนะคะพี่ขา จัดให้ไปราคาเดิมแหละ รอบนี้ ห้าพันเก้า
มุกเต้นโชว์ลูกค้าหน่อยดิ
ลืมไปว่าแฟดอยู่ไปเลยหัวเราะปุย
เออเนี่ย อุ้ยอยู่
โอ้ยให้ไม่โชว์ใกล้ๆหน่อย
แค่หกคนเอง
ดูสกรีน
สาม
สีสดมากๆสาม
สามอะไร ห้าพันเก้าร้อยบาทค่ะ
คอแน่น สีสดสกรีนดี
สวัสดีค่ะ เสื้อยืดนะคะพี่ เสื้อยืด ยู เอส เกรด A นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า ตอนนี้ราคาแบบค่อนข้างสูงแล้วนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วเนี่ยพี่ ห้าหกลูกแล้วนะคะ อุ้ยดูสกรีน พี่กดกดห้าให้หน่อยสิ คอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่านะคะ อุ้ยดูสีสดดิ สวัสดีค่ะ พี่จากกดเลขห้าให้หน่อย อยากดูคอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่า Under อุ้ย big logo โอ้โห
ตัวใหญ่
ดูสกรีนดิ
สดใหม่นะคะ
คอแน่นอะ วันนี้ฉันก็อุดหนุน อุดหนุนเจเข้าไปเหมือนกันนะ ขอบคุณค่ะ กดห้าก็ขอให้มีความสุขนะคะคุณพี่ <laughs> ห้าห้าห้า อะไรเบนซ์
แบบสกรีนแน่นๆเลยอะ
โอ้โห ย โอ้โหย
นินจานินจา
โอ้โห ย สี่สิบห้ากิโลค่ะ สองร้อยห้าสิบตัวบวกลบเลยนะคะ ป้ายซิมบ้ามันจะค่อนข้าง ได้จำนวนตัวเยอะพี่ เพราะว่าอะไรวะ เพราะว่ามันออกตัวเล็กเยอะออกไซส์ดีนะคะ S M L เอ็กซ์ แอล นิดหน่อยพี่ ไซส์ดี ไซส์หล่อ ไซส์กำลังขายเลยนะคะ
ผ้ามันสะอาดมากเลยนะ ทอมมี่นะคะตัวนี้ โอ้ Under อีกตัวหนึ่งพี่ Under Big Logo อีกแล้วนะคะ ใครรับกระสอบนี้ได้ทุกตัว พิมพ์เลย ห้าพันเก้าร้อย ส่งฟรี
ได้รับของอย่างชีพแล้วนะคะ คุณว่าค่ะ ขอให้เฮงเลย ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนจ๋า ช่วงนี้ช่วยกันนะคะ ใครสนใจนะพี่ สั่งได้เลยนะคะ ตอนนี้อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะคะพี่ เอาเสื้อ ไปโพสต์ขาย ไปไลฟ์ขายได้เลยนะคะ ต้นทุน ยี่สิบ นิดๆอ่ะ เป็นงานเกรด A นะคะพี่ๆ เกรด A ก็คือพี่แบบขายได้ทั้งลูกอะ ดูดีดูสกรีนดิ สกรีนแบบแน่นๆ ของเต็มโกดัง <laughs> ใครอยากสั่งสั่งได้เลยค่ะพี่ ของเต็มโกดังเลยค่ะ สต็อกแน่นๆ ห้าพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ งานดีสีสด
ขายได้แทบทุกตัวดูดิ
ใช่ดูดิพี่ขายได้แบบแทบทุกตัวเลยนะคะ หายากช่วงนี้ตลาดแบบฮิตมาก
สกรีนดีๆสกรีนสดสด
พี่ดูสกรีน ดูคอดูสกรีน สกรีนสดคอแน่นนะคะ เกรด A เขาจะเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ อุ้ย สกรีนแบบ
สกรีนสวยๆก็แบบ
มันมากอะ กินลายมันมากอะ ฮาเล่มีไหมไม่ทราบนะคะพี่ <laughs> บอกเลยว่าเกรด A เขาจะไม่ค่อยลุ้นหัวกัน เขาจะเน้นสภาพนะคะ เน้นสภาพ เน้นสีสด เน้นผ้าใหม่ เน้นขายได้ทั้งกระสอบรับรีวิว ได้ค่ะ พี่สุกัญญาส่งฟรีโลดพี่จ๋า เฉพาะรีวิวนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะพี่เบอร์หนึ่งตอนนี้ราคาสูงไปถึง หกพันห้าร้อย บาทแล้วนะคะ แต่โกดังเรายัง ยังกักไว้อะ เออ ยังกักไว้แบบ ห้าพันเก้าร้อย อะ ยังไม่ขึ้นอะ มีกี่ตัว สี่สิบห้า โลค่ะ สองร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบเลยนะคะ ซิมบ้าไซส์ดีไซส์หล่อค่ะ เปิดเซตเตอร์คอกลมหน่อยมีอยู่ สี่ห้า ลูกเองน้องเอ้ย
ใครอ่ะ
น้องวุฒิ
ก็น้องเอาแล้วไม่เหรอ พี่จะมาเปิดได้ไง ถ้าพี่เปิดคนอื่นซื้อไม่พี่ไม่รู้ด้วยนะ
คุณน้องเอาแล้ว เออ
สาเหตุที่ไม่เปิดเพราะของมันน้อย
ถ้าของเยอะพี่เปิดแน่นอนคุณน้อง บอกเลยสเวตเตอร์คอกลมหลายๆโกดังไม่มีของขายแล้วนะคะ
ใช่ เพราะเขาแย่งกันอยู่ตอนเนี้ย
ราคาส่งหน้าโกดังอ่ะ บางป้าย สามพัน แล้วนะคะ ถ้าพี่ยิ่งเปิดตลาดยิ่งบูม
อืม
น้องจ๋าน้องจะซื้อราคานี้ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้พูดตามตรงเลย เพราะว่าตอนนี้แบบ
ถูก
เอฟ ซี เราก็เยอะเนาะ แบบเราขายอะไรก็อยากจะขายตามนะคะทุกคน เอฟ ซี เราเยอะมากนะคะ
มีคนไปตามหาขอซื้อเนี่ย ป้ายเนี้ย ให้ราคาสูงมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยไม่รีวิว
คือยากอะ ตอนนี้แทบไม่มีของขายเลยอะทุกคน โควิดก็มาของก็ราคาแพงแย่งกันหัวแทบแตก
เสื้อยืดเนี่ยก็แย่งกันแล้วก็ราคาก็ขึ้นเอาขึ้นเอา
โอ้โห ราคาขึ้นไม่ว่าของไม่มีขายอีก
อืม
โอ้โห
เนี่ยพี่ของไม่เข้าตั้งหลายวันแล้วเห็นปะเนี่ยไม่มีของเข้าอ่ะเออ
ตู้ไม่ลงนะพี่บอกเลย ช่วงนี้ตู้ไม่ลงเลยนะคะ ถ้าวันศุกร์นี้มีตู้พี่ก็อาจจะได้ลงของวันเสาร์นะ แต่ถ้าไม่มีคือลงของวันอังคารเลย
อาทิตย์ต่อไปนู่นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ โชคดีนะคะ ที่เราอะสต็อกของหกร้อยลูก ก่อนหยุดสงกรานต์นะ มีเท่าไหร่สต็อกให้ลูกค้าเลย เพราะอะไร เพราะกลัวลูกค้าไม่มีของขายนะคะ
อืม
เบอร์หนึ่งค่ะ พี่ไก่ค่ะ เบอร์หนึ่งนะจ๊ะ ถ้าเบอร์สองสีไม่สดอย่างนี้เบอร์สองจะแค่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ใครไม่รู้เลยอาทิตย์หน้าราคาเสื้อยืดพุ่งแน่นอน หลายโกดังแล้วเขาพูดมานะคะ
ไม่เมื่อกี้ลูกค้ามาซื้อของเขายังบอกเลยว่าราคาขึ้นเนาะช่วงนี้ทำไมของราคาขึ้นเยอะ
ใช่ของราคาขึ้นหลายอย่างเลยคุณพี่
ขึ้นทุกที่นะขึ้นทุกที่นะ
ไม่ใช่เราเอะอะ ขึ้นเองไม่ใช่นะคะพี่
มันขึ้นมาจากต้นทางนะ
ขึ้นมาจากต้นตอเลย ต้นตอเขาขึ้น มาถึงเราก็ขึ้นนะคะ อันเนี้ยจริงๆล็อตเนี้ยราคาขึ้นแล้วแต่เรายัง
หก หกพันบวก
เรายังแบบ กัดฟันเลือดเลือดไหลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ถ้ารอบหน้าเขาไม่ขึ้นก็จะยังกัดฟันอยู่แต่ถ้าเขาขึ้นแต่แค่ดูสถานการณ์แล้วอ่ะพี่เสื้อยืดราคาสูงแน่นอน ทุกที่อ่ะราคาขึ้นแบบ ไม่ใช่แค่เสื้อยืดนะ เครื่องสำอางแค่วันนี้ที่เราดู
อืม
เจ๊พิมพ์แกไลท์อ่ะ
เขายังขึ้นเลยอ่ะ
เมื่อวานเจ๊ขายร้อยห้าห้าวันนี้เจ๊ขายสองร้อยอ่ะเจ๊บอกราคาขึ้นอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ราคามันก็ขึ้นได้นะ ค่าไฟยังขึ้นเลยน้ำมันก็ขึ้น
ค่าไฟฉันขึ้นแบบโอ้โหตาเหลือกคุณขา
เท่านึงอ่ะ
เกินเท่าเลยเนาะ ขึ้นมาพันห้า เปิดเดรสไหมคะ เดรสเหรอเดรสเรามีเยอะป่าวะ มีเยอะเดี๋ยวเปิดให้พี่ เดี๋ยวเปิดเลยคลิปต่อไป
สามสิบลูกได้
เออเดี๋ยวเปิดเอาเดรสอะไรไปเอาเดรสดอกไม้มาลูกหนึ่งครับ แต่ขอเปิดเกรด A ก่อนนะคะตอนนี้เกรด A ของเข้านะจ๊ะ เนี่ยไซส์ดีมาก ที่อื่นหกห้าแล้วนะหกห้าบวกนะคะ หกพันห้าบวกมีโกดังสายสองนี่แหละค่ะ ดิฉันยังตรึงราคาอยู่นะคะ
ตึงกว่าโบท็อกที่หน้าฉันอีกนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะโบท็อกละลายหมดแล้วค่ะ สาวอวบมาอีกไหมคะมีค่ะคุณพี่มีแบบ
โบไงโบ
ใหญ่ๆเลยก็มีนะใครสาวอวบธรรมดาหรืออวบใหญ่ๆเลยมีทักแชทเลยค่ะ
ต้องฉีดโบท็อกมารอบนึงเลยตอนนั้นอะ
ไม่เคยกูเกิดมาหน้ากูก็เป็นอย่างนี้เลย
โบท็อกใช่ไหม
ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยไม่เคยเลยเลย หน้าธรรมชาติมากเลยอ่ะโอ้โหสกรีนอีกแล้วจ้าใครชอบงานสีสดนะคะขายได้ทั้งลูกใครมือใหม่ไม่รู้จะขายอะไรนะคะ กำเงินมา ห้าพันเก้าร้อย พอพี่จ๋าเอาไปเลยค่ะสองร้อยห้าสิบตัวบวกลบ คิดว่าบวกนะ รออวบใหญ่ๆเลยจ้ามีจ้าพี่จ๋าอุ้ยมังก
เออ หรือฮอบบิทหรือฮอบบิท
ร อันนี้มังกรแล้วเบนซ์อะไรวะ
ไส้เดือน
ไส้เดือน ไส้เดือนดินเปล่าวะ
เธอ
ไม่ใช
ของของกระโด่ดออกไปตรงนี้เลย
เสียภาพพจน์หมด
มาเวล มาเวล
มาเวล มีแบรนด์ให้ลุ้นแต่เน้นสะอาดนะคะ รออบอวบใหญ่ๆเลยจ้าทักแชทคุณพี่ เดี๋ยวแค่ส่งลิงก์รีวิวให้นะคะ ขายของอ่ะพี่ ขายเอาแบบลูกค้าประจำนะคะ ขายแบบจริงใจเนาะ อันไหนเบอร์หนึ่งบอกเบอร์หนึ่งเกรด A บอกเกรด A นะคะ พี่ดูให้ดูทุกตัวนะ งานดีสีสดนะคะ ขายได้แทบทุกตัว คุณพี่จ๋า
เอ๊ะตัวนี้มาได้ไง
อะไรอ่ะ เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่
ป้ายดูป้ายดิ
แต่ปีประมาณสองพันกว่า
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แท้แต่สองพันกว่า
เก็บไว้ลูกค้าเซอร์ไพรส์กัน
ไม่เซอร์ไพรส์
อุ้ย ไอเบนต้องคุยกับพี่สุกัญญาแล้วแหละ Nike Big Logo ค่ะ เฮ้ย ถ่ายรีวิวดีกว่า
พี่เขาไม่ขายอะไร
ถ่ายอีกแล้วพี่เมฆ
ถ่ายรีวิว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าของเราลง โบ๊ะบะ โบ๊ะบะเลย
ขายป่ะพี่เขาขายป่ะ
โบ๊ะบะ โบ๊ะบะนะ ลงแบบจัดหนักจัดเต็ม
ไปเอฟ ไปไม่ได้
เอาให้มันสวนกระแสไปเลยพี่จ๋า รีบ็อก เปอร์เซ็นต์เสียจะน้อยมากนะคะ ถ้าเป็นงานเกรด A พี่ๆเอาไปไม่ต้องกังวลหมดความกังวลเรื่องแบบ ขาดเรื่องเปื้อนเรื่องเสียเรื่องอะไรหมดความกังวลสำหรับงานเกรด A นะคะ ซื้อผ้ามือสองลูกค้าต้องรู้จักเขาก่อนนะ ทำใจเรื่องเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนะคะ ถ้าใครซื้องานถูกๆนะ เห็นเห็นเยอะมากนะคะ ดูในกลุ่มแบบ เยอะมากอะที่เขาโดนหลอกแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ ทำให้บางคนเข็ดกับงานเสื้อผ้ามือสองนะคะ ไปโดนแบบที่ไม่ดีไม่ดีมาเนาะ เราก็พยายามให้ลูกค้าแบบ
เนี่ยเรารีวิวสุดๆไปแล้วเนี่ย
มีเออ
รีวิวให้ดูทุกตัวเนี่ย
งงเหมือนกันเนาะว่าแบบเอ้ยบางคนไปโดนหลอกก็สงสารนะพี่นะ เนี่ย
ไลฟ์สด
เนี่ยจะมีเปื้อนบ้างนะเนี่ย
ไลฟ์สดเลยนี่
แต่เป็นฝุ่นเอาไปซักทำความสะอาดนะคะ
โจ๊กไม่มาดูเสื้อเบอร์หนึ่งวะ
เออ เบอร์หนึ่งเกรดเอ <laughs> ตลก
โจ๊กบอกไม่ติดใจอะไรเลย
<laughs> ใครสนใจซื้อได้ซื้อเลย แนะนำมือใหม่ มือใหม่หัดเล่นนะคะ
มือใหม่หัดขับ
เออ ให้เอาเบอร์หนึ่งเกรด A ดูความสกรีนค่ะ ขายกันเห็นเห็น ไม่ต้องหลอก ไม่ต้องจกตา ไม่ต้องปิ้นตามาดูนะคะ ดูด้วยสองตาพี่ๆเลย ดูค่ะดูให้ดูจะจะทุกตัว ใครบอกเอาเกรด เอ โกดังเราไปเก่าโทรมาด่ามุกเลยพี่
นี่
ขอสายมุกแล้วก็ด่ามันเลยนะคะ
กูไม่อยู่นะ
ไม่อยู่หรอ
เออ
รอเล่น
ขอใส่ลุงเจน
ลุงอะไรมึงพูดชื่อชัดๆนะ
ขอใส่ลุงเจนลุงเจน
อ๋อ
ลุงข้างร้าน
ลุงข้างร้าน
เฮ้ย
ใครอะ
ปลา
ไอ้ยะเจเล้งมาวะเหมือนเจเล้งเลย
ปลา น่ารักปะ
เฮ้ย น่ารัก นอกจากรีวิวค่าส่งเท่าไหร่
ต้อง
สองร้อยบาทโดยประมาณจ้าคุณพี่จ๋าแต่ถ้าพี่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะไม่ได้ราคานี้นะคะ ให้เขาหน่อยเหอะพี่เขาเสี่ยงระบงระเบิดสองร้อยห้าสิบสามร้อยจ่ายเขาไป <laughs> สงสารเขาเนาะค่าน้ำมงน้ำมันค่าเสี่ยงอันตรายนะจ๊ะ
ขาบอกผู้หญิงจะใส่สวยที่
บางคนก็ สงสารอะพี่เนาะ นี่ป้ายห้อย ไม่ผิดหวังพี่ซื้อไปไม่ต้องเสียทิ้งนะคะซื้อไปขายได้แทบทุกตัวเลยเอาไปทำเป็น น้ำหนึ่งน้ำสองกันได้เลยนะคะ ไซส์เขาพูดจาน่ารักอะ
อืมดูนี่ตูน
อะไรอะ ลุนนี่ตูน
สกรีนแน่นเปี้ย
สกรีนเป็นไงคะ ระวังอย่าอยู่ใกล้มากมุก
สกรีนตึงยิ่งกับโบท็อก
เดี๋ยวดีดเข้าตา
ยิ่งกับโบท็อกที่หน้าอีกนะ
เออหน้ามุกนะใครไม่เคยทำอะไรเลยจริงๆพี่
นี่ตัวตัวนี้นี่
มึงกรีดอยากจะกรีดให้ได้เหมือนคุณ
การแอนโรสไซส์ M เม็กซิโก
เจพิมพ์อยากกรีดให้ดังๆเหมือนเจพิมพ์นะแต่ว่าเจ็บคอตอนนี้
ผ้าห้าสิบห้าสิบ
โอ้โห
ว้าว
ผ้าห้าสิบ
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
สกรีนไม่มีแตกค่ะอาเจ๊
เท่าไหร่อ่ะ
ถือค่ะถือค่ะจะโชว์นะคะว่าไซส์หล่อไซส์สวยไหมคะ สวยจังเลยค่ะ ทำไมเหมือนเด็กช่างจังเลยใส่ระโบ๊ะบะมาก
เท่าไหร่ไม่รู้
เท่าไหร่ไม่รู้ ห้าพันเก้าร้อย ลูกเน่ ห้าพันเก้าร้อย แบรนด์เป็นอะไรที่การันตีไม่ได้นะคะแค่จะไม่หลอกขายลูกค้านะเราไม่รู้จริงๆว่าแต่ละลูกแบรนด์จะออกอะไรเราไม่เห็นเหมือนกันทุกกระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะเราจะไม่อยากขายจนหน้ามืดตามัวบอกว่าเอาแบรนด์เยอะแบรนด์เยอะไม่พูดนะคะไม่น่ารักนะอ่ะใครสนใจแคปหน้าจอเลยเฮ้ยป้ายป้ายก็กันแอนโรสนะเนี่ย
ก็การเนี่ยโรสไงเท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่พี่มาเลย
ไซส์ M ไซส์ M ไซส์ดีเอ้าเปิดประมูลมาเลยค่ะแหมล้อเล่นไม่ใช่ของเรานะคะลูกนี้ของลูกค้านะจ๊ะพี่สุกัญญาจ๋าอย่าปล่อยให้หลุดรีวิวนะคะ ถ้าพี่ปล่อยนะ แค่จะ F เองนะคะ <laughs> ไซส์ใครด้วยนี่ไซส์ M นะคะ ใครสนใจสั่งได้เลยนะพี่จ๋า ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เสื้อยืดเกรด A นะคะ